อะพี่พี่อีกที่พันพี่อมถึง
โอ้ยจะเป็นหยังมากินก็บ่ละแอก
หอยจูบ
อืมพี่
หมูห้อยหมูเฮานี่หมูห้อยต้ม
ไปหุ้มห้อยจูบแน่มันก็อ้อมแล้วมันนี่ไม่กระตาย
อมจะกบมื่อหน้าบ่มือ
อืมหัวหน้าอันนั้นกบสองโต
ข้าวนาแล้วเบิดแล้วบ่
ยัง
กูแล้ว
ยังบ่
กูบ่แล้วกูบ่แล้ว
ยังจะให้เละเอาครับ
ปีนี้พายุเข้ามาหลายเนาะ
พายุเขานักหน่วง
มื้อนี้บ่มื้อนี้บ่พายุอ่ะ
อืมเริ่มต้นมือ
มื้อนี้ก็มีฝนอยู่มื้อนี้ จักสิมาฮอดบ้านเราหรือบ่
อืมเป็น อ๋อวันที่เก้า
อือ เป็นลมหนาว
วันที่สิบเก้า
ไปบักผาบ่จูงเลย
พายุอยู่พายุลมหนาว
บ่
อืม
เออเป็นหยังบ่ก็มันใส่บางหน้าน้ำตาลพริกป่น
อืม
นะครับ
กินห่ออันเขาบ่ได้กินเย็นแน่นี่
อืม
มันคือคนเดียวกับนี่ปะบ่โอ้ยมาเลย
ก็กินตามสถาปนะมันนี่แหล้วของพวกเขาขี้ขะอันกินดีแต่ว่าเขาเอามากินตำนี้เย็นก็ยา
อันนั้น มัน มันบ่อันที่สัญญา
เนาะ
อืม
มาพริกอันนี้ขัวแล้วก็บ่ได้ป่น
บ่กินกินเผลอก็หนาไข่อีก
อืม
ว่านี่ฮะ
อันนี้บ่ได้นี่มาพริกนี่ขัวบ่ได้ป่น
เจ้าฮะ
อืม
ช่างเถอะ
บ่ได้ตำ
ไปบ่ละพระอะว่าสิพออีละมันก็อยู่นะผม
อืม
เมื่อหน้าบ่
อืม
ผู้หญิงหรือผู้ชายตาย
อีกอันนั้นบ่ไผ
ผู้หญิงหรือผู้ชายตาย
นี่อันนี้อันนี้นี่อันนั้นคอย
บ่น่ามีตู้อีนี่เด้วะโอ้
อีกวางหันไปถามบ่อีกวางไปชงสกัน พอหมูมันผูกคอตาย
เออ
เอาอีกล่ะ
นะ
มาขายผักอยู่ตลาดเลย
เอาอีกล่ะ
เป็นจั่งใดคือว่า
ว่าในนั้น
ผัวคือว่าผัวเจ้าหญิงเจ้าหญิงว่าสิ
จะมาว่าในนั้นผูกคอตาย
เออ
ต่างแต่ว่าเนาะ
คน คนคนเฒ่าบ่หรือว่าคนหนุ่มบ่
ของคงเนาะ
ไม่มันเป็นไปเบิดนั่นแหละ
อืม ต่างแต่ว่า
เอาย่ำพยายามมันเนาะพยมนะบอกยังบอกฟังขั้วมันสิใหญ่ขึ้นนะข้างหน้าข้างตา
บ่นะมันปูดซ้ำนี้แล้ว
อันน่ะบ่ที่ได้อีไดมอดมันเหนื่อยบ่ฟังความข่อย
อิหยัง
บัดนี้แล้วมันวึกออกวึกออกเห็นนั่นแล้วบ่ได้
อ่า แต่เพราะอันเมนของเรา
อืมบ่แล้วบ่ได้เจ็บได้ปวดเฮ้ยหมอมันต้องไปกวดแหมของเห็นไม่ถาวัดอันเดียวยังบ่ได้เจ็บเลยเฮ้ยโอ้ยมันเบิด
อืม
เงินสี่ห้าสิบล้านยังบ่ยังบ่ไข้ได้หั่น
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้
อืม
ยังบ่เศร้าเออ
เออ
ของข่อยโลดกอแต่เพิ่นมันก็สะอันนั้น
ไปว่า ฮะ
โลดกอมันก็เป็นปูดเลยนั่นนี่บัดนี้มาตำอันนี้เด้ตำผักกระตูเหล็กนี่ฟังนี่เอาทีหลัง
อืม
นี่เด้
อาจารย์เป็นแนวใหม่เลยจังบ่ออก
อืมมันจังมันมันก็มันบ่ได้เป็นแนวใดตะกี้
เอาเท่าเลยเอ็น
มัน
มันมีอันมันมีแม่แนวค่าอยู่ในมันอักเสบหั่น
โลดกอมันโลด
อืม
มีอีปูดมันค่าอามแต่เสียนก็ยังค่ายังปูดขึ้นไว้คอยถือแล้วนะคอยเอง
ยันว่ามี มีเสียนจะเห็นเป็นห้อย
ลงพอจะเจียวน้ำมันสิดีเนี่ยเอ้ย
อืมไปกวดเบิ่งเด้อ ไปแล้วก็ให้เขาขวด เป็นหยังมันเป็นเดือนเนี่ย
นี่กระปุกมันอีเมืองใหม่นั่นนี่
แซ่บเนาะ
เนี่ยเขาพูดอีนั่นแล้วนี่
อืมหอยยอง
อีป้าแล้วนี่
อืม
กระปุ่นบักอาแสบอีหลีนี่
บ่ว่าแต่บ่แซ่บ
เอ้อบุญปีนี้เพิ่นเฮ็ดใหญ่อยู่บ่
นางนกนางแดง ฮะ
บุญช่วงเรือปีนี้บ้านเราน่ะเฮ็ดใหญ่อยู่บ่
อืม
ว่าน้อยหักก็ใหญ่ก็ว่าน้อยแล้วหากว่าใหญ่
นะฮะ นะหาเงินให้แม่เฒ่า
บุญช่วงเฮือ
นี่ก่อนแม่เฒ่าย่อมก่อน พวกมักซื้อนี่
ก็จะใส่กระดูก
ของอีสานนั้นคมปะเดี๋ยวคม.